สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในช่อง motolizm นะครับ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสมาแนะนำเจ้า Forza 350 ในปี 2023 นะครับในวันนี้จะเป็นการ versus กันนะครับระหว่าง Forza 350 Roadsync นะครับแล้วก็ Forza 350 ในตัว Standard Edition นะครับวันนี้เขาบอกว่าเป็นสีดำทั้งคู่นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่บริษัทอภิโชคอนันต์ไบค์นะครับ สำนักงานใหญ่นะครับที่ตั้งอยู่ที่บรมราชชนนี 117 นะครับผม คันแรกมาดูเลยนะครับตัวนี้เป็น Forza 350 นะครับตัว 2023 นะครับตัวนี้เขาบอกว่าสีดำนะฮะสวยดุดันมากๆนะครับนี่ครับ ไล่มาจากข้างหน้าเลยนะครับตัวนี้ข้างหน้าในส่วนของForza 350 ในปี 2023 นะครับก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปเยอะเนาะ ซึ่งใครได้ดูคลิปของผมนะครับเป็นคลิปรีวิว Forza 350 ในคลิปก่อนๆนะครับก็จะมีในส่วนของการรีวิวความแตกต่างนะครับระหว่าง Forza ของปีที่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของปีนี้นะครับตัวนี้มาเอามาให้ชมเลยนะครับในส่วนของ รุ่นที่เป็น Roadsync นะครับ Roadsync Edition นะครับ จากคราวที่แล้วนะฮะที่ผมได้ รีวิวในส่วนของตัว 350 Nitron Neon ไปนะครับ ซึ่งพื้นฐานของ Nitron Neon นะครับก็จะมาจากรุ่นนี้แหละครับก็คือรุ่นที่เป็น Roadsync นะครับ ตัว Roadsync ก็จะดูง่ายๆนะครับก็จะมีในส่วนของชุดควบคุมที่ใช้ควบคุมกับสมาร์ทโฟนนะครับผ่านแอปของทาง Honda Roadsync นะครับ ตัวนี้ถือว่าสะดวกมากๆนะครับ มาดูรูปลักษณ์กันก่อนนะครับในส่วนของ Forza 350 สีดำตัวนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับสิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับก็จะมีในส่วนของ ชุดหน้าที่มีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็มีในส่วนของไฟหน้านะครับที่มีการแยกส่วนนะครับซ้ายและขวานะครับ มีไฟสูงไฟต่ำอยู่ในตัวนะครับแล้วก็มี daytime running light นะครับตัวนี้ต้องขอบอกนะครับทั้งกลางวันกลางคืนสวยมากๆนะครับคือเราขับรถสวนมานะเรารู้ได้เลยนะครับว่าเป็น Forza 350 ในปี 2023 แน่นอนนะครับเพราะว่าไฟหน้านี่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับ มาดูในส่วนต่อมานะครับ ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ระหว่างตัว Forza 350 ในปีก่อนนะครับ กับในส่วนของปี 2023 นี้ก็คือ ที่เด่นแล้วก็คือในส่วนของช่องดักลมนะครับ จะมีช่องลมขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งแตกต่างไปจากตัวปีก่อนๆมากๆเลยนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ ในส่วนของ Forza 350 Roadsync นะครับ นี่คือเอกลักษณ์เด่นนะครับนั่นคือโลโก้ emblem นะครับ ที่เป็นสีทองนะฮะ แล้วก็มากับชุดล้อแม็กนะครับ ที่เป็นสีแบบ น้ำตาลไหมนะครับ สีคล้ายๆกับล้อของ TE 37นะครับ สวยมากนะครับ ซึ่งปีก่อนๆนะมันจะเป็นสี ทองสว่างเลยนะครับ ในส่วนที่เหลืออื่นๆนะครับ ในตัวของตัวรถเองนะครับ ก็จะคล้ายๆกับ รุ่นปีก่อนๆนะครับ ก็จะมีเปลี่ยนแปลงไปเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อนๆก็สามารถดูได้จากคลิปก่อนๆของผมได้เลยนะครับ ในส่วนตัวเครื่องก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับ มาดูในส่วนของไฟท้ายกันบ้างนะครับนี่นะครับ ไฟท้ายของเจ้า Forza 350 นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะพอสมควรนะครับ ก็คือเส้นสายนะครับ เส้นสายของไฟท้ายตัวนี้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของไฟเบรกนะครับ ที่เป็น2ช่องตรงนี้นะครับ ต่อมามาพูดถึงในส่วนของเรื่องเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ก็ยังเป็นเครื่องยนต์ที่ใช้บล็อกเดียวกับตัว 2022 นะครับ หรือว่าปีก่อนๆนี้ที่เป็น Forza 350 นะครับ ก็ยังใช้เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันนะครับ ก็จะมีเปลี่ยนแปลงไปก็ในส่วนของ ฝาครอบท่อไอเสียนะครับ ที่มีการเปลี่ยนแปลงไป อย่างเช่น มีการทำสีนะครับตัวนี้นะครับ ก็อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ เพราะว่าปี 2023 นะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของสีแล้วก็ ลวดลายต่างๆครับในตัวรถนะครับ ก็จะเน้นเป็นสีแบบดำด้านมากขึ้นนะครับ ต่อมามาดูในส่วนของเรือนไมล์กันบ้างนะครับ เรือนไมล์ของเจ้า Forza 350 ในปี 2023 นะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรเลยนะครับ นั่นก็คือในส่วนของ มาตรวัดความเร็วนะครับ แล้วก็มาตรวัดความเร็วรอบนะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรนะครับ คือตัวนี้จะเป็นสีออกเงินๆนะครับ แล้วก็ นะครับทั้งซ้ายทั้งขวามีจะใช้สีนะครับ ตรงที่เป็นวงแหวนนะฮะเป็นสีเงินนะครับ ซึ่งตัวปีก่อนนะครับ จะเป็นสีออก ทองแดงทองแดงนะ เป็น copper copper นะครับเดี๋ยวผมจะเปิด เรือนไมล์ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ นี่นะครับ เรือนไมล์ตัวนี้ขอบอกว่าสวยมากนะครับให้ความรู้สึกเหมือนเราขับรถยนต์นะเนี่ยอย่างแรกนะครับที่เรามองเห็นเลย ชัดๆเลยนะครับ ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปก็คือในส่วนของบรรทัดนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ ค่าการใช้เชื้อเพลิงนะครับ ก็คือเป็นแบบ real time เลยนะครับ ที่มีเพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็จะย้ายนะครับ ย้ายในจุดของที่เป็นพวกไฟ engine นะครับ ไฟเช็คน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้นะครับ จะย้ายจากที่ของเดิมเคยอยู่ด้านล่างนะครับ ย้ายมาอยู่ด้านข้างทั้งซ้ายและขวาแทนนะครับ ต่อมามาดูประกับด้านซ้ายกันบ้างนะครับ ประกับด้านซ้ายก็เหมือนกับปีที่แล้วเลยนะครับ ปีก่อนๆก็คือมีไฟสูงไฟต่ำนะครับ ไฟพาร์ทแล้วก็ สวิตช์ปรับ shield นะครับ ขึ้นลงนะครับ มี Info A มี Info B นะครับ มีแตรนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว Roadsync นะครับ ก็จะขาดไม่ได้เลยก็คือ ชุดควบคุมสมาร์ทโฟนนะครับ เพื่อนๆก็อาจจะเคยเห็นแล้วนะฮะว่าในตัว Roadsync จะมีตัวนี้ออกมานะครับ ถ้าในตัว Standard จะไม่มีนะครับ ส่วนประกับด้านขวานะครับ ก็จะเป็นสวิตช์ off run นะครับ แล้วก็สวิตช์ไฟฉุกเฉินนะครับ แล้วก็สวิตช์สตาร์ทนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนตัว ของปีก่อนๆนะครับเดี๋ยวผมพามาดูความสวยนะครับ ของไฟของเจ้า Forza 350 กันบ้างนะครับ มาดูในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวก็จะเป็นการออกแบบมาที่มีไฟเลี้ยวอยู่ในกระจกมองหลังนะครับ นี่นะครับ ไฟหน้าของเจ้า Forza 350 นะครับ จะมีในส่วนของ Daytime Running Light นะครับ เขาบอกว่าตัวนี้ เป็นการออกแบบมาได้ สวยมากครับเพื่อนๆ ต่อมามาดูในส่วนของล้อและยางของเจ้า Forza 350 Roadsync กันบ้างนะครับ ตัวรถของ Forza 350 นะครับ ก็จะใช้ ล้อสเปคเดียวกันกับรุ่นก่อนๆนะครับ คือ เป็นล้อขอบ 15 นะครับ รัดด้วยยาง 120/70 ขอบ 15 นะครับ เป็นแบบ tubeless นะครับ ไม่มียางในนะครับ มาด้วยล้อสีทองนะฮะ สีทองออกสีทอง copper นะฮะ สวยนะครับ ตัวนี้สวยมากเลยนะครับ พร้อมด้วย ABS นะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ระบบเบรกก็จะเป็นระบบ เบรกแบบ2 pot นะครับ Nissin 2 pot มาดูในส่วนล้อหลังกันบ้างนะครับ ล้อหลังของเจ้า Forza 350 นะครับ ก็จะเป็นล้อขนาด 14 นิ้วนะครับ รัดด้วยยาง 140/70 ขอบ 14 นะครับ แล้วก็แน่นอนครับล้อซึ่งตัวนี้เป็นล้อที่ เอกลักษณ์เด่นนะของ Forza 350 ที่เป็นตัว Roadsync นะครับ คือมองปุ๊บเรารู้ปั๊บเลยนะครับ ว่าเป็น Roadsync แน่นอนนะครับ ก็จะแตกต่างไปจากปีก่อนๆนิดนึงนะที่สีมันอาจจะ เข้มกว่าปีก่อนๆนะครับ ปีก่อนจะสีทองสว่างเลยนะครับ แต่ ผมว่าสีนี้มันก็ดูดุดันดีนะ ต่อมาในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ เครื่องยนต์ของเจ้า Forza 350 ในปี 2023 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ ESP Plus นะครับ ก็ยังใช้เครื่องยนต์ลูกเดิมนะครับ แบบเดิมของปีก่อนๆนะครับ มีการปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆไปก็คือในส่วนของ ฝาครอบสายพานนะครับ จัดแจงใหม่หมดเลยฮะกลายเป็นสีดำแบบนี้นะครับ สวยมากสวยมาก ก็ลืมบอกเพื่อนๆไปนะครับ ในส่วนของชิวหน้าของเจ้า Forza 350 นะครับ ตัวนี้ก็ยังใช้ เป็นระบบปรับขึ้นปรับลงแบบไฟฟ้านะครับ เหมือนเดิมเลยนะฮะ สามารถเลื่อนขึ้นได้ 150 มิลลิเมตรนะครับ ก็คือเท่ากับ ของเดิมนะครับ ทีนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาดู Forza 350 ในตัว Standard Type กันบ้างนะครับ ก็เอาจริงๆนะ ผมว่ามองกันแทบไม่ออกเลยนะครับนี่นะฮะ ตัวนู้นเป็น Roadsync นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัว Standard Edition นะครับ ก็ แยกกันแทบไม่ออกครับ ถ้าเป็นสีดำด้วยกันนะครับ แต่สิ่งที่จะแตกต่างไปนะครับ ระหว่างตัว Roadsync กับตัวธรรมดานะครับ แน่นอนนะครับนั่นก็คือในส่วนของล้อแม็กนะครับเนี่ยฮะ ถ้าเป็นตัว Standard นะครับล้อแม็กจะเป็นสีดำนะครับ ในส่วนของล้อและยางอื่นๆนะเนี่ยสเปคเดียวกันเป๊ะๆเลยนะครับ เปลี่ยนสีใหม่นะครับ ต่อมานะครับ ถ้าเป็นรุ่น Standard นะครับรุ่น Standard โลโก้ emblem ตัวนี้นะครับ จะเป็นสีออก สีดำนะฮะสีดำสีดำเหมือนเป็น black chrome นะครับสีเหมือน black chrome สวยมากครับสวยมาก คือตอนนี้คือแบบว่า แยกกันไม่ออกครับ ระหว่าง Roadsync กับตัวธรรมดานะครับ ถ้าเราไม่ได้สังเกตกันจริง ๆ นะ นี่ครับ ถ้าเป็นตัวธรรมดานะครับ ตัวธรรมดาจะไม่มีในส่วนของชุดควบคุมสมาร์ทโฟนนะครับ ส่วนหน้าจอนะครับ หน้าจอก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ จะใช้งานเหมือนกันเป๊ะๆเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว Standard นะครับ ในส่วนของฝาครอบนะครับ ฝาครอบท่อไอเสียอะไรเนี่ยคือเหมือนกันหมดทุกอย่างเลยนะฮะโช้คอัพสามารถปรับกิโลน้ำหนักได้นะครับ เป็น 5 ระดับนะครับ คล้ายๆของเดิมนะฮะไม่ต้องพูดเยอะนะครับ เพราะว่า ในส่วนของรายละเอียดของตัวรถ Forza ผมว่าเจ้าอื่นๆก็น่าจะ ทำกันไปบ้างแล้วนะครับ มาดูในส่วนของช่องเก็บถุงมือนะครับ ด้านหน้านะครับ ก็จะมีขนาดใหญ่มากๆนะครับ แบบเดียวกับตัวเก่าเลยนะฮะก็จะมีช่องชาร์จโทรศัพท์นะครับ ที่เป็น USB Type C นะครับ อยู่ด้านในนะครับ ช่องเก็บของเขาบอกว่าใหญ่มากๆนะครับ เดี๋ยวผมเอากุญแจให้เพื่อนๆดูนะว่ากุญแจ ของรถตัวนี้จะเป็นรูปร่างยังไง นี่นะ อันนี้เป็นกุญแจรุ่นใหม่นะครับ ในปี 2023 จะเป็นกุญแจแบบนี้ทั้งหมดนะครับ ก็จะมีการ ปรับเปลี่ยนไป นิดๆหน่อยๆฮะแต่รีโมทตัวนี้ผมว่าสวยขึ้นนะครับ จากตัวก่อนๆก็จะมีปุ่มนะครับ ที่ลดลงจากปีก่อนนะครับ เหลือแค่ 2 ปุ่มนะครับ ของปีก่อนๆจะมีทั้งหมด 3 ปุ่มนะครับ แต่การใช้งานนะครับจะเหมือนกันนะครับ ต่อมามาดูในส่วนของ ใต้เบาะกันบ้างนะครับ U-box ใต้เบาะนะฮะ นี่นะครับ U-box ใต้เบาะ ใหญ่สะใจนะครับ ตัวนี้สามารถเก็บหมวกกันน็อกได้2ใบเหมือนเดิมนะครับ มี แผ่นกันความร้อนนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี partition นะครับ ตัวนี้เป็น partition กั้นส่วนนะครับ สามารถ ปรับได้นะครับ สามารถปรับได้นะครับ เราจะ กั้นของตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะย้ายไปตรงด้านหลังก็ได้นะครับ ตัวนี้ใหญ่มากครับ ผมขับรถออกทริปนี่คือเก็บของจุใจสุดๆนะ เนี่ยนะครับในส่วนของไฟท้ายของเจ้า Forza 350 นะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะพอสมควรนะครับในส่วนของเส้นสายของตัวไฟนะครับ ตัวนี้จะเป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนอยู่คว่ำนะครับ แล้วก็มีตรงไฟตรงกลางอีก2จุดนะครับ แต่ไม่เหมือนนะฮะไม่เหมือนกับของตัวปีก่อนๆนะครับ ตัวนี้ถ้าเราจะแปลงนะหรือว่า จะไปซื้อมาใส่กับรุ่นเก่าๆรุ่นก่อนนะฮะ ตรงนี้ต้องยกใหม่หมดเลยนะครับ ทั้ง ชุดไฟท้ายแล้วก็ชุด ฝาครอบไฟท้ายตรงนี้ด้วยนะครับ ต้องมาทั้งหมดครับ ใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับ ในส่วนของForza 350 ในปี 2023 นะครับ ต้องขอบอกข่าวดีกับเพื่อนๆนะครับ ที่ใช้ iOS นะครับ ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับสำหรับ Roadsync นะครับ ในตัว Roadsync นะซึ่งในปีก่อนๆนะครับ ตัว Roadsync นะฮะ สามารถใช้งานได้กับAndroid เท่านั้นนะครับ ตัวนี้สามารถใช้กับ iOS เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมได้ทราบข้อมูลมานะครับ ในส่วนของ แอปพลิเคชันนะครับที่ใช้กับ iOS นะครับ ยังไม่สามารถใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันนะครับ เหมือนกับตัวของ Android นะครับ ในตัว Android ก็จะสามารถใช้ในส่วนของ มีในส่วนของพยากรณ์อากาศ ดูแผนที่การโทรข้อความนะครับ แล้วก็ การฟังเพลงนะครับ ในส่วนของ iOS นะครับ ยังใช้งานได้ไม่เท่าในส่วนของ Android นะครับ ก็คือ ยังใช้ในส่วนของโทรแล้วก็ข้อความไม่ได้นะครับ แต่ที่เหลือในตัวแอปพลิเคชันนะครับ ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ก็จะขาดไปก็ในส่วนแค่การโทรกับข้อความเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ เปรียบเทียบชัดๆเลยนะครับ ระหว่างตัว Standard นะครับ กับตัว Roadsync นะครับ หล่อไม่แพ้กันนะหล่อไม่แพ้กัน หยิบเอาสีดำมาให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับ ก็จะเป็นการเอามาให้ดูนะครับว่า ระหว่าง Roadsync นะครับ แล้วก็ตัว Standard Type นะครับ มีข้อแตกต่างอะไรกันบ้างนะครับ ซึ่งหลักๆแล้วก็คงจะอยู่ในส่วนของ เรื่องของสีนะครับ สีล้อนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Emblem นะครับ ที่เป็นสีทองกับสีดำนะครับ แล้วก็ล้อนะครับ ที่มีความแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆครับ ตัวนี้แยกกันแทบไม่ออกเลยนะครับ สวยทั้งคู่ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Forza 350 ในปี 2023 ที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูในวันนี้นะครับ ทั้งในรุ่น Standard Type นะครับ แล้วก็ Roadsync Type นะครับ ก็คงพอจะเป็นแนวทางให้สำหรับเพื่อนๆที่กำลังลังเลหรือว่ากำลังตัดสินใจนะครับ ว่าจะเลือกรุ่นไหนดีนะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย